ค่ะตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่พระาพราชวังพญาไทยนะคะซึ่งพระราชวังพญาไทยนะคะจะตั้งอยู่ในโรงพยาบาลพระราชมูล9ค่ะก็จะอยู่ที่ถนนราชวิถีแล้วก็เขตราชเทวีค่ะเปิดให้เข้าชมด้านในนะคะวันเสาร์อาทิตย์รอ่ที่1เวลา9โมงครึ่งแล้วก็รอบที่2เวลา11โมงครึ่ง พยาไทยในสถานที่ถ่ายละครเรื่องดวงใจนิวะพงศ์อีกที่รู้จักกันก็คือสุภาพบุรุษจุทาเทพค่ะทําให้ช่วงที่ผ่านมา้ผูคนเข้ามาถ่ายรูปเยี่ยมชมนี้ค่อข้สมควรสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือร .5 อดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นสวนทุ่งนาราชการที่5จึงโตรวกด่าให้เชื้อที่ดินจานวน100ไร่เศษเพื่อใช้เพาะปลูกพืชและเป็นที่พักฝั่งพระราชอเรียม และหอคอยสูงหลังคาย,ยอดแหลมี่สามารถมองเห็นได้ในระยะไกลซึ่งส่วนหนึ่งของพระที่นั่งที่มั่นจักรีไว้สําหรับชักทงรมมหาราชเพื่อให้พระมหากษัตริย์ประทับอยู่ในพระราชฐานนในสมัยรัชกาลที่6ทรงรับสั่งให้รื้อพระตำหนักเดิมบางส่วนและสร้างเป็นพระที่นั่งที่ประทับเพิ่มเติมขึ้นอีก4ี่แห่งค่ะในสมัยรัชกาลที่7เปิดเป็นโฮเทลและจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายสี่สุดท้ายกลายเป็นโรงบาลทหาร เ,เ,เป็นพวกเดี่ยวที่เบอร์เหลือยู่สะท้อนว่าที่นี่เธอเป็นคนเด็กายหลังเป็นแปลงทองคำกส2475องค์พญาไทยในอดีตใช้เป็นทองพระโรงและบางครั้งใช้เป็นหลวงพ่อค่ะปัจจุบันพระราชวังพยาไทยได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ารักชมและยังเป็นสถานที่จัดงานต่างๆเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูวังให้สวยงามเดิมค่ะ ประกอบด้วยพระที่นั่งที่ประทับเพิ่มเติมขึ้นอีก4แห่งพระที่นั่งทิมานจัก,กรีเป็นอาคารอิฐและเป็นสถาปัตยกรรมผสมภาสาระหว่างโรมาเนสกับโกธิกพระที่นั่งสีสุทานี้ว่าหรือชื่อเดิมว่าพระที่นั่งลัศเซมิกิลาตามพระนามของพระนามเธอรัศมีลาวัยพระชายาและเป็นพระที่นั่งสูง2ชั้นก่ออิฐฉาบปูนมีต้นขนาดเล็กลักษณะอาคารเป็นแบบอิงลิชโกธิก ราชพารนเป็นท้องพระโรงเดิมในสมัยสมเด็จพระศรีพระเชนทราบรมราชินีนาพ,พาระบรมราชินีพันปีหลวงโดยยังปรากฏอักษรพระนามาพิไทยสมพระนามเดิมสมเด็จพระนางเจ้าสวัสดภาของเีพอท่านก็ใช้ที่นี่เป็นท้องพระโรงแต่ท่านเปลี่ยนชื่อท้องพระโรงสอเสือผอพึ่งก็กลายเป็นท้องพระโรงชื่อว่าพระที่นั่งเทวราชพารุนพระที่นั่งไวยกุลเทพยสถาน อาคารมีลักษณะแบบโรมนเนสเดิมเป็นพระที่นั่งสูงสองชั้นก่ออิฐฉาบปูนได้มีการต่อเติมชั้นสามขึ้นภายหลังเพื่อจัดเป็นห้องพระบัรโทรเคยเป็นที่ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรุงเทพที่พยาไทยค่ะ พัฒนาให้เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลกพวกเราคิดว่าสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวก็ <c oughs> อาจจะถ่ายรูปลงโพสต์แท็กสถานที่ท่องเที่ยวหรือทาคลิปแนะนาสถานที่ท่องเที่ยวให้เห็นถึงข้อดีในทำนองเมันอยากเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ <c oughs>